อันนี้เรามีซุปครับ ซุปไอ้เนี่ยก็ซุบหน้อไม้ส้มไส่ปลาทูครับ อันนี้ก็เชฟสอครับ ง่ายๆ สไตล์แซ่บสออีสาน เอาเสร็จสู้กิน มา เดี๋ยวเตรียมเครื่องให้พร้อม เดี๋ยวจะมาโชว์ใส่อะไรมั่งครับ ครับ แล้วก็มี เฮาก็มีหอมเปรย์ ต้นหอม แล้วก็ผักชีนะครับ แนวหอมใส่เข้าไป แล้วเรามาใส่กันเลยครับ ผมลืมตำปลาทูครับ ก่อนอื่นต้องตำปลาทูให้แหลกก่อน ตำในครกเดียวกันนี่แหละครับ ก่อนสิคนเนาะ ตำปลาทูให้แหลก พริกเผาครับ พริกเผา ใส่ซุปต้องมีพริกเผา พริกลงไปครับ ใส่บ่หลายครับ มันสิเผ็ด ปลาแดก แซ่บสออีสาน คนให้เข้ากัน พร้อมแล้วครับ ซิม ซิม มา ซิม แซ่บ พอแล้ว